เหมียวทำมาหากิน
ป้าไม่อยู่ ขอลองเล่นคอมของป้าหน่อยแล้วกัน <laughs> น่าเล่นสุดๆ
ป้าเอ๋ พี่วันเดอร์ทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อพี่กำลังลองเล่นคอมที่ป้าจัดมาให้อยู่นะสิ
โอ้ แล้วป๊าป๊าเขาจัดคอมมาใหม่จากไหนอ่ะ พี่วอเตอร์พอจะรู้ไหมอ่ะ
อยากรู้เหรอมาสิเดี๋ยวพี่จะแนะนำร้านที่ป้าจัดให้ฟังนะ เอาละใครที่กำลังมองหาร้านจัดคอมที่พนักงานและเจ้าของบริการดี เป็นกันเองและคอยให้คำแนะนำปรึกษาคุณในเรื่องการจัดคอมแล้วก็ที่นี่เลย iHaveCPU ที่จะช่วยคุณจัดคอมสเปคที่ดีช่วยให้คุณไม่ปวดหัวในการเลือกสเปคคอมแม้คุณจะไม่มีความรู้เลยก็ตาม นอกจากนั้นพวกเขาก็ยังมีอุปกรณ์ gaming ต่างๆ อีกมากมายให้คุณได้เลือกซื้อ และไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงนะ เพราะไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง PUBG Valorant หรือ GTA คุณก็สามารถปรึกษากับทางพนักงานได้เลย แล้วเขาจะจัดสเปคคอมที่ดีและราคาสบายกระเป๋าของคุณให้อย่างดีเยี่ยม ย้ำอีกครั้ง ใครที่กำลังมองหาร้านจัดคอมของคุณมาเลยลองเลยที่ iHaveCPU อีกอย่างเนี่ยข้าวสารเขาอร่อยด้วยนะ หรือใครที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถหาได้ที่ www.ihavecpu.com หรือเข้า Google แล้วพิมพ์ว่า iHaveCPU ก็ได้หรอ ส่วนสเปคคอมที่ป้าผมใช้นะ จะอยู่ที่ description ใต้คลิปเลยนะครับ
สุดยอดไปเลยงับพี่วอเตอร์ หนูเองต้องให้ป๊าป๊าจัดคอมให้บ้างซะแล้ว
พี่ด้วยพี่ด้วยไปกันไปกันมาครับ